สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว คือเก่า คือเก่า ครับพี่น้อง สวัสดีวันจันทร์ 16 กันยา 2567 ครับผม ตอนเช้าครับ 8 โมงจนถึง 0 เนาะ ตอนนี้อยู่ถนนบางปะอิน สระบุรีนี่ครับ กำลังสิเดินทางไปสระบุรีคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ ครับ ชมบรรยากาศสองข้างทางให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สิอยู่ช่วงวังน้อย นี่ครับ ขวามือก็จะเป็นอำเภอวังน้อย จราจรมื้อนี้ก็ดีครับ รถบ่หลาย สะดวกสบายการเดินทางมื้อนี้แต่เช้า 8 โมงจุด 0 น. ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชม ขอบคุณจากใจ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม กดซับสไครบ์ พี่น้อง ถนนก็สิประมาณนี้ครับ ตรงไปหินกองสระบุรี อากาศก็ดีครับมื้อนี้ อากาศครึ้ม ยังไม่แดด บ่ทันแดดดอกครับพี่น้องมื้อนี้ 8 โมง 14 นาที บ่ทันแดด อากาศถือว่าโอเคอยู่ครับ อากาศไม่ร้อน นี่นะครับ มุ่งหน้าขึ้นสระบุรีนี่ครับ ถนนเส้นหลักมุ่งสู่ภาคอีสาน อากาศปลอดโปร่งนี่ครับพี่น้อง นี่สังเกตได้ถนนสายหลักเลยตัวนี้ครับ ถนนสายหลักส่วนมากตอนนี้เขาจะทำ barrier กันหมดแล้วครับ เพราะรถต้องใช้ความเร็วสูง นี่เดี๋ยวนี้เขาจะทำ barrier กันหมด ถ้าไม่ทำ barrier เป็นปูนก็จะทำเป็นแผงเหล็กกั้นครับ แผงเหล็กกั้นเลยซ้ายขวาเขาจะทำหมดเลย เพราะว่า ป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้ ไม่ให้รถออกนอกเลนหรือข้ามเลน นี่ ไม่ว่าใครจะเดินทางกลับหรือไปก็จะได้ปลอดภัย นี่เห็นไหมครับ แต่ก่อนซ้ายมือนี้ยังไม่มีนะครับนี่ซ้ายมือที่จะเป็นรั้วเหล็กหรือราวเหล็ก ไม่มีเพิ่งทำได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งตอนนี้เนี่ยดี ถือว่าดีมากเลยครับทำระยะยาวเลย ถือว่าดีมาก ซ้ายมือขวามือ เนี่ยเดี๋ยวนี้ทำหมด ทำยาวเลย ถือว่าโอเคเลยครับ นี่ครับพี่น้องชมบรรยากาศตอนเช้าครับ อันนี้ยังมีฝน รินไปปล่อยเลยครับนี่เป็นฝอยรินฝอยฝอยปล่อยๆนี่ เห็นว่าภาคเหนือภาคอีสานตอนบนครับ โอ้ยน้ำกระท่วมกระตักครับ เป็นตะเลือตน เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องทางเหนือทางภาคอีสานตอนบน เป็นกำลังใจให้ สู้ต่อไปให้ผ่านไป กับสถานการณ์อุทกภัยให้ได้ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ จะว่า ท่วมคักท่วมแน่ จังว่าล่ะครับธรรมชาติ บ่มีไผกำหนดได้เลยธรรมชาติ ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนเด้อครับ ให้อยู่รอดปลอดภัย นะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นยูเทิร์นแต่ยังไม่เปิดใช้นะครับ คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี ยูเทิร์นทั้งไปทั้งกลับ และเกือกม้า หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเกือกม้า ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี ส่วนคู่ขนานก็กำลังทำครับ นี่ซ้ายมือ ซ้ายมือขวามือเรา นี่กำลังทำคู่ขนานใหม่ ทำคู่ขนานใหม่ยังไม่เสร็จดี ต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่ง ก็จะใช้ได้นะ นี่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องกร ชุมแสงหน่อยนะครับ สวัสดีครับ